สมัยนี้มันแตกต่างจากสมัยก่อนแล้วนะคะว่า ยิ่งลำบาก ยิ่งรวย อนาคตต่อๆไปค่ะ คนจะไม่ลำบากกันแล้วค่ะ คนจะรู้วิธีการไม่ใช่ว่าไม่ลำบากหมายถึงนั่งกินนอนกินนะนั่งรอ NLP นั่งรอแรงดึงดูดไม่ใช่นะคะ คนจะรู้วิธีการทำยังไงไม่ต้องลำบากมาก แต่ได้ผลลัพธ์มากกว่าคนที่ลำบาก หมายความว่า บางงานนะคะแทบไม่ต้องออกแรงเลย ใช้สมองอย่างเดียว แต่คนบางคนไม่รู้เข้าใจว่าต้องออกแรงด้วย มากๆหนักๆจึงจะได้ผลลัพธ์จึงจะได้เงินไม่ใช่เลยค่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่โลกของ NLP ไม่ใช่โลกของกฎแรงดึงดูด โลกต่อไปเนี้ยค่ะ 5G กี่ G ในอนาคตไปอะค่ะ NLP กับกฎแรงดึงดูดจะดังทะลุโลกทะลุทะลวงโลกมาก นั่นหมายความว่าอะไรคะ คุณรู้ก่อน คุณมีสิทธิ์มากกว่าคนอื่นดูกฎแรงดึงดูดของครูนะ ครูเป็นคนไม่เอะไม่อาไม่อือเพราะครูเรียนมา เวลาครูดักอะไรครูดักได้จริง ครูให้อภัยครูให้อภัยจริง ครูบอกว่าครูจะไม่พูดอีก ครูจะไม่พูดจริง นี่คือเรื่องจริง ถ้าครูพูดคำว่าอโหสิกรรม ครูจะไม่พูดกับครูจะไม่อะไรกับเขาอีกเลย ถ้าครูพูดคำว่าให้อภัยครูให้อภัยแบบ100%ไม่มีติดว่าให้อภัยแต่ความจริงแล้วกูยังเกลียดยังโกรธไม่มี ไม่มีจริง ๆ เชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้เอาที่สบายใจ ถ้าวันนี้ขายเกือบตายขายอะไรก็ได้ทำงานอะไรก็ได้ไม่รวยสักทีดูดเงินก็ไม่ได้ทำเงินก็ไม่ได้ คุณต้องฟังการที่จะได้ของที่เราอยากได้หรือสิ่งที่เราอยากได้ค่ะ เราจะไม่ไปโฟกัสสิ่งอื่นเลย หรือ เฮ้ย ฉันอยากได้เงิน1,000 บาท เฮ้ยมันไม่ได้สักทีเอา800ก็ได้วะ ไม่ได้นะคะ คุณ cancel เหมือนคุณตั้งหมายจิตคุณมันไม่เชื่อมั่นในสิ่งที่คุณจะได้ ถ้าคุณมองเห็นว่าคุณจะทำเงินได้ทุกวันวันละ 1,000 บาท ฉันจะต้องมีเงินเข้ากระเป๋าไม่ต่ำกว่า 1,000 บาท ทุกวันชัดเจนไปเลยค่ะ บอกปรากฏว่า 15 วันให้หลัง 20 วันให้หลัง 300 ก็ยังไม่เข้าเลย 200 ก็ยังไม่เข้าเลย เอาใหม่วะ 800 ก็ได้ ขอใหม่ขอใหม่ cancel เรา cancel บ่อยๆอะค่ะ มันเกิดว่าจักรวาลเน่ะรู้สึกว่าคนนี้ ไม่จริงจังกับตัวเอง ถ้าคุณไม่จริงจังกับตัวเอง คุณก็ไม่จริงจังกับใคร แม้แต่ตัวคุณเองคุณยังไม่เชื่อเลยว่าคุณมีศักยภาพ แล้วจักรวาลจะเชื่อคุณได้ไง ฉันไปเชื่อคนนี้ดีกว่า สมมุติเนาะโอ้ฉันอยากได้สามีหล่อๆ ฉันอยากได้สามีรวยๆแบบรวยของเราบอกไปเลยรวยยังไง รวยเป็นร้อยล้านพันล้านบอกไปอย่างนี้ รวยๆบางทีจักรวาลเข้าใจว่าเอ้าขนาดมึงยังมี30,000รวยของมึงคง100,000จักรวาลก็เลยจัดให้สามีมี100,000ค่ะ เพราะฉะนั้นกำหนดไปเลยนะคะว่าฉันอยากได้สามีแบบหล่อมาก ฉันอยากได้สามีแบบรวยร้อยล้านพันล้านไปเลย ฉันอยากได้สามีภายในปีนี้นะ 2563 เพราะว่าถ้าไม่บอกปีจักรวาลบอกว่ายังไม่ถึงคิวมัน เพราะว่าดีใจจังเลย มันไม่ระบุจำนวนวัน มันไม่ระบุวันไม่ระบุปี เดี๋ยวจัดสามีหล่อๆรวยๆให้มันตอนพ.ศ.
90 วันนี้ค่ะ คุณอยากได้อะไร อย่างที่ครูบอก คนไม่เชื่อมันก็ไม่มีวันได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้ที่คนไม่เชื่อแล้วมันจะได้ แต่คนที่เชื่อแล้วยังไม่ได้ ลองไปพิจารณาตัวเองว่าคุณมีเอ๊ะไหม มันมีช่วงสูงต่ำอะค่ะ ช่วงจังหวะชีวิตที่มันสูงต่ำอะเมื่อไหร่ที่เราเอ๊ะเพราะมันไม่ได้สักทีอย่างเช่นเฮ้ยฉันอยากได้เงินล้านภายในปีที่แล้วสมมตินะคะ ปี62อะฉันอยากมีเงินล้านในบัญชีอะคุณเคยสังเกตไหมว่าทำไมคุณไม่มี เอ้ยทำไมมันไม่ได้ลองกลับไปดูสิให้ลองแค่กลับไปพิจารณามันจะมีช่วงที่คุณเอ๊ะว่า ทำไมวันนี้ฉันขายไม่ดีเลยวะ ทำไมเงินในบัญชีฉันมีเท่านี้วะ เอาเงินออกไปใช้หนี้อีกแล้วเหรอวะอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดเป็นสไตล์นี้นะคะอย่างที่ครูบอกว่าจักรวาลจับความรู้สึกเราได้หมดเลย หลายคนบอกว่าเอ้ามันยากเด้จะไม่ให้รู้สึกอ่ะก็ใช่ไงคะก็ถ้ามันง่ายคุณหมดเนี่ยค่ะโอ้โหเป็นมหาเศรษฐีพันล้านหมดแล้วค่ะเพราะคุณคงไม่ขออะไรน้อยๆแน่นอนถูกไหมคะคือบางคนน่ะบอกว่าครูชีวิตคนน่ะมันไม่เหมือนกันครูจะไม่ให้เอ๊ะไม่ให้อามันเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ละวันบางทีผัวก็กวนใจลูกก็กวนติลอะไรแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะครูก็เลยบอกว่าก็นี่ไงคะบททดสอบครูก็เจอครูเจอหนักกว่าพวกคุณอีกนะครูจะบอกให้เพราะฉะนั้นครูอยากจะบอกพวกคุณว่าอย่าเอ๊ะอย่าอะอย่าบอกว่าก็ใช่สิก็ใช่สิแบบนี้ค่ะไม่เอาไม่ใช้เพราะว่าอยากได้เป้าหมายไหนเป้าหมายนั้นนะคะจะต้องไม่มีเอะอะไออย่างอื่นมันเอะอะได้แต่เป้าหมายตัวเองอย่าเอะอะนะคะ